สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับนุ่นสวนขวัญข้าวอีกแล้วนะคะ วันนี้นุ่นจะพาพี่ๆทุกคนนะคะมาชมนี้เลยตัวนี้เลยค่ะ เป็นออร่าส้มนะคะ เป็นไม้ที่ราคาไม่แพงมากนะคะ แล้วก็มีความสวยในตัวของเขานะคะ เดี๋ยวเราไปดูลักษณะใบกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีขอบใบเป็นสีส้มๆแบบนี้ค่ะ กระดูกใบก็จะเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็จะมีสีเขียวและเลื่อและเลื่อแบบนี้นะคะ แต่ส่วนมากสีส้มก็จะเยอะกว่าค่ะ ตัวนี้เรียกว่าออร่าส้มนะคะลำต้นเขานะคะจะออกเป็นสีชมพูนะคะ ตัวหลังใบตัวนี้ก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะที่ร้านนุ่นนะคะอยู่ในกระถางฟอร์มกอเลยกระถาง 11 นิ้วนะคะ เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ 180 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้จะส่งให้ฟรีเลยนะคะ ดูพุ่มเขานะคะ ทุกคนสวยมากค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ อยากลองรับน้องไปเลี้ยงเนาะตัวนี้เลี้ยงง่ายมากนะคะ ก็โทรมาสอบถามนุ่นได้นะ อยากดูภาพเพิ่มเติมก็สามารถโทรมาสอบถามนุ่น แล้วก็แอดไลน์นุ่นนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะถ่ายภาพส่งให้ดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่องสวนขวัญข้าวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ